คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่2กันยายนพ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคิดคำนวณตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ08ตัวเจาะ นะครับ ก็เข้า3ตัวตรงนะครับ840นะครับแตกตารางชุดวินนะครับชุดจับคู่จับวินของเรานะครับสูตรมังกรทองแตก408นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ แอดมินก็ให้ลองอยู่ที่7นะครับบางท่านก็ได้6 7ตัวเจาะแล้วก็78นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับส่งท้ายเดือนสิงหาคมนะครับ FC พี่น้องโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันที่2กันยานะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรมังกรทอง นะครับสูตรนี้ใช้มาแล้วก็จะเข้าเดือนที่6แล้วนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับแอดมินก็มีอยู่3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับแล้วก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับก็จะเป็นสูตรกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับเลขที่ออกนะครับวันที่16สิงหานะครับมานะครับผมเลข3นะครับ38รัฐบาลไทยนะครับ538เก็บแตก3ตัวนะครับแอดคิมนะ537735นะครับเลข4ก็มานะครับ42นะครับ สำหรับล่าสุดนะครับผมวันพุธนะครับผมเลขออกวันพุธนะครับตรงกับวันที่ วันที่31นะครับของลาวพัฒนานะครับ เลข4มานะครับเลขหัวตาราง480มานะครับผมก็ถือว่าผ่านนะครับ ตามสูตรเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสำหรับงวดที่แล้วแอดคิมก็จับให้อยู่นะครับ80นะครับ สำหรับของรัฐบาลไทยล่าสุดนะครับเข้านะครับแอดคิมเจาะ32ให้อยู่ นะครับเลขที่ออกรัฐบาลไทยนะครับ332นะครับก็ถือว่าเข้าแอดคิมเจาะได้732แต้มเดียวนะครับเก็บแตก3ตัวนะครับสำหรับ32ก็เจาะอยู่นะครับข้างบน83แอดคิมให้เด่น3กับ5นะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับสายรูดก็จะเข้า2เด้งนะครับ ก็โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6นะครับเลข3เลข7เลข4เลข1เลข8กับเลข0คือเลขส่วนเกินสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกัน นะครับแอดก็จะคัดลงตารางให้น้อยที่สุดนะครับจะคัดลงชุดวินให้6ตัวนะครับสำหรับชุดวินก็มาชมกันเลยนะครับ เด่นๆนะครับก็จะมีเลข0นะครับเลข1นะครับเลข3เลข4เลข6แล้วก็เลข8นะครับจะคัดลงตาราง6คู่นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจจับคู่จับวินนะครับสำหรับ2ตัวนะครับแอดมินก็ประกบคู่ นะครับคัดออกมาแล้วนะครับ เด่นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นเลย เน้นอยู่รูดนะครับสายรูดก็รูดนะครับจะเน้นอยู่ที่6แล้วก็8นะครับ สายวิ่งรูด6กับ8นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับก็คือเด่น6กับ8นะครับชอบค่อยตามนะครับงวดที่แล้วก็มาอยู่นะครับ8กับ6นะครับ สำหรับสูตรเจาะสำหรับเจาะออกมานะครับผมแอดมินก็จะเจาะเด่นๆนะครับก็จะมีนะครับ สายรูดก็รูดนะครับอันนี้คือเจาะก็จะมี06ไปกลับนะครับก็จะเจาะไม่เยอะนะครับก็จะมี0660นะครับแล้วก็6116แล้วก็6446นะครับตามนี้นะครับเจาะ3คู่นะครับไม่เยอะนะครับสำหรับตัวที่2ก็คือ8นะครับ8ก็จะมี08 0880นะครับแล้วก็8338แล้วก็8668นะครับไปกลับนะครับก็จะเจาะให้ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่2นะครับที่ FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมนะครับตัวเด่นก็ระวัง83นะครับมาหลอกมาหลอนนะครับ86นะครับสำหรับ6ก็ระวัง64นะครับแล้วก็60ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดประจำวัน ที่2อันนี้ก็ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ8กับ6นะครับแอดก็จะลองให้อยู่ที่4นะครับจะลอง4ให้นะครับ ชุดรองนะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับชุดรองนะครับก็จะลองให้ 4นะครับรองรูดนะครับ เกียบแตก3ตัวนะครับผมงวดที่แล้วนะครับ ให้108นะครับออก480 408นะครับ04นะครับ41 4114นะครับแล้วก็จะเป็นอยู่ที่4884นะครับตามนี้นะครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางชุดรองนะครับถ้า FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวงวดที่แล้วแตก408 3ตัวนะครับพี่น้องท่านก็โชคดีอยู่ สำหรับ3ตัวนะครับก็จะเจาะให้ไม่เยอะนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับ เด่นๆนะครับก็จะเจาะให้นะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ486นะครับ486นะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่801 108นะครับ8 8อ้าวเอ็น806นะครับผม ดูผิด806นะครับขอโทษขออภัย806 608นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายก็จะเป็นอยู่ที่360 360นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับสำหรับชุด4ตัวก็จะมี0486นะครับ0486นะครับแล้วก็จะเป็นอยู่ที่08 06นะครับก็จะเป็นอยู่ที่นะครับ3ตัวก็จะมีอยู่ที่63นะครับ60นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุดนะครับ3ตัว4ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็กันไว้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสายเบิ้ลแอดก็จะกันไว้ให้อยู่ นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับก็ระวังอยู่ที่66 88นะครับ44นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับระวังนะครับกันแอดคิมก็จะกันให้รองอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับระวัง238 832นะครับ283นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวกันนะครับโอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับงวดที่แล้วเราก็เข้าอยู่นะครับ08นะครับบางท่านก็แตก3ตัวนะครับ480นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ